แบบประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นายเกษมสุข พสุนธราธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมผู้เรียนทั้ง 5 ประเภทความพิการ โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพแบบ PDCA เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 บรรลุเป้าหมายร้อยละ 90 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม โดยทุกภาคส่วนมีส่วนในการนิเทศ กำกับติดตาม การใช้หลักสูตรและการนำหลักสูตรมาปรับปรุง ร้อยละ 90 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดอบรมให้ความรู้แก่ครู จัดทำสื่อการสอน การเลือกใช้สื่อการสอนสำหรับผู้เรียนอย่างเหมาะสม ศึกษาแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยมีการจัดการเรียนการสอน 3 รูปแบบ คือ รูปแบบ On Hand จำนวน 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100 รูปแบบออนไลน์ จำนวน 229 คน คิดเป็นร้อยละ 90.87 และรูปแบบ On Demand จำนวน 231 คน คิดเป็นร้อยละ 91.66 ผลการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ 94.18 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการผลิต และนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และรายงานผลการนำไปใช้เพื่อปรับปรุงพัฒนา คิดเป็นร้อยละ 16.42 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษาในรูปแบบออนไลน์ แต่งตั้งคณะกรรมการในการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet จัดทำปฏิทินการนิเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา สอดคล้องกับระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ร้อยละ 100 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วงจรคุณภาพพัฒนาครู จัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยพัฒนานวัตกรรมในการบริหารงาน เรื่อง การขับเคลื่อนกระบวนการ PLC Professional Learning Community ในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมผลงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียนของครูในโรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหาร 5 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล ตามโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบร้อยละ 90 ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นรูปธรรม การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบการบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยสร้างระบบสารสนเทศปักหมุดเยี่ยมบ้านผู้เรียนแบบออนไลน์ เพื่อจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งผลให้การบริหารจัดการเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ร้อยละ 90 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการภายใต้จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ Smile Model ด้านนักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริมพัฒนา ป้องกันและการแก้ไขปัญหา ครอบคลุมการพัฒนาทักษะชีวิต ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมของมาตรฐานการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนที่มีความบกพร่องทั้ง 5 ประเภทความพิการ ด้านโรงเรียน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ เกียรติบัตรการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน เกียรติบัตรรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นสถานศึกษาที่ปฏิบัติงานดีเด่นด้านทำคุณประโยชน์แก่สังคม ประจำปีงบประมาณ 2564 รางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 1 ดาว ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ดำเนินการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ของโรงเรียน โดยให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างเครื่องมือการบริหารเชิงรุกผ่านกระบวนการ PLC ขับเคลื่อนนโยบายกลยุทธ์ด้วยงานวงจรคุณภาพ พัฒนาเครื่องมือในการบริหารงาน เพื่อให้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำระบบสารสนเทศแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดทำระบบสารสนเทศปักหมุดเยี่ยมบ้านนักเรียนขึ้น ซึ่งเป็นระบบที่จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมพัฒนาองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบวิดีโอ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา โดยโรงเรียนมีผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ร้อยละ 91 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ดำเนินการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีการบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานภายนอกและหน่วยงานภายใน เรื่องการจัดทำหลักสูตรและฝึกทักษะงานอาชีพ จัดประชุมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น กรรมการสถานศึกษา กรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ศิษย์เก่า จัดกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตยะลา ได้แก่ กิจกรรมทักษะกีฬาสู่ความเป็นเลิศ กีฬาว่ายน้ำ และกีฬาแบดมินตัน กิจกรรมคีตะมวยไทย และกิจกรรมการฝึกโยคะต่อสมรรถภาพทางร่างกาย การทรงตัว และระดับสมาธิ จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ เช่น การให้ทุนการศึกษา การจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP การแก้ปัญหาพฤติกรรมนักเรียน การร่วมพัฒนาโรงเรียนร่วมกับนักเรียนในชุมชน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง โรงพยาบาลยะลา หมวดเฉพาะกิจตำรวจยะลา 9122 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีโครงการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละ1ครั้ง ประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน ผ่านกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง กลุ่ม Facebook ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้างานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้าภาคความบกพร่อง ดำเนินงานให้บริการส่งเสริมความปลอดภัย จัดทำคำสั่งการปฏิบัติเวรประจำวัน และเวรประจำวันหยุด เวรกลางคืน เวรดูแลนักเรียนประจำหอพัก และได้รับความอนุเคราะห์จากหมวดเฉพาะกิจตำรวจยะลา 9122 ในการเข้ามารักษาความปลอดภัย รวมทั้งลาดตระเวนพื้นที่โดยรอบ 24 ชั่วโมง จัดทำโครงการพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ในการดำเนินงาน บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน อนุเคราะห์ซิมการ์ดฟรี ค่าอินเทอร์เน็ตสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แก่นักเรียนทุกคนเพื่อใช้ในการเรียนระบบออนไลน์ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ รางวัล ผลงาน ด้านการพัฒนาตนเอง โล่รางวัล คนดีศรีราชภัฏประเภทศิษย์เก่า ปีการศึกษา 2564 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการบริหารจัดการ ประจำปีงบประมาณ 2565 จากกลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 8 ด้านสถานศึกษา เกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านคุณประโยชน์ต่อสังคม ประจำปีงบประมาณ 2564 จากกลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 8 เกียรติบัตรโรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้แก่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา วิธีการดำเนินการ ข้าพเจ้าดำเนินการขับเคลื่อนผลงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียน โดยใช้กระบวนการ PLC Professional Learning Community เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ โดยผ่าน PLC โมเดล 7 ขั้นตอน 1. ขั้นให้ความรู้ 2. ขั้นวิเคราะห์ 3. ขั้นวางแผน 4. ขั้นลงมือปฏิบัติ 5. ขั้นนิเทศและกำกับติดตาม 6. ขั้นประเมินผล 7. ขั้นปรับปรุงและพัฒนา การขับเคลื่อนส่งเสริมผลงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียนผ่านกระบวนการ PLC มี 6 องค์ประกอบดังนี้ 1. หลักการ คือการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู และผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำงานร่วมกันทุกขั้นตอน 2. วัตถุประสงค์ คือเพื่อพัฒนาคุณภาพผลงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียน และสมรรถนะการทำงานให้มีประสิทธิภาพ 3. ปัจจัย ได้แก่ ครู ผู้บริหารโรงเรียน ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทรัพยากรทางการศึกษา เทคโนโลยีและงบประมาณ 4. กระบวนการ คือ กระบวนการพัฒนาผลงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียน ผ่านกระบวนการ PLC Professional Learning Community 5. ผลลัพธ์ ผลการพัฒนา ได้แก่ ด้านคุณภาพผู้เรียน คือ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านวิชาชีพครู คือ การมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ PLC การมีทักษะและประสบการณ์ ความพึงพอใจต่อกระบวนการพัฒนาผลงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียน โรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ 6. ปัจจัยความสำเร็จ คือ การส่งเสริมและสนับสนุนจากผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง และจริงจัง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล ครูมีชิ้นงานด้านนวัตกรรม และการทำวิจัยชั้นเรียนเพิ่มขึ้น เชิงคุณภาพ ครูได้รับองค์ความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ และมีผลงานทางการวิจัยชั้นเรียนที่มีประสิทธิภาพ คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น